เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NTN เองจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไททันคอกแมนติดเชื้อซอมบี้
ฮะมันจะเป็นไปได้ไงวะ
เป็นไปได้ดิไว้เตย ตอนนี้ไททันทุกจักรวาลน่ะติดเชื้อซอมบี้หมดแล้วเว้ย
โอ้ยอย่าบอกนะมันลามไปทั่วแล้วอะ
งั้นลองไปดูเลยดีกว่าปะล่ะ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กันเยอะนะครับ งั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยดูดิ
เหมือนพวกหัวลำโพงว่ะ
เฮ้ยอาวุธว่ะ
อุ้ยแล้วมึงดูปืนนี่อย่างไฮเทคอะ
อย่าบอกไว้จัดการพวกซอมบี้นะ
ก็ได้ดิวะ
เฮ้ยห้ามจับห้ามจับ
เฮ้ยอย่าจับ ต้องเอาไอ้นี่ลอ่ง
นี อ๋อ
เป็นระเบิดเหรอ
ใช่หรือเปล่าเฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เหมือนจะเอาไอ้ตัวนี้ไปไหนวะ
เดี๋ยวบอกไปทดลองเฮ้ยอยู่ในกรงเหรอ
นี่กองทัพที่จะสู้กับพวกซอมบี้ไง
ว่าน่าจะใช่แล้วเนี่ย
ทุกจักรวาลไหนเตย
โอ้ยเตรียมการมาอย่างดีว่ะ
หูมึงดูดิ ยูทูบเบอร์เต็มเลยว่ะ
อะไรวะเนี่ยดูดิ
เฮ้ย นั่นไททันหัวลำโพง โดนลากไปไหนวะเนี่ย
โอ้ยเอาแล้วไงเฮ้ย
โอ้โห
และทุกตัวคือใส่ชุดเกราะจัดเต็ม
ใส่ชุดเกราะอ่ะ เออ เพื่อเตรียมรับมือไง
กัน เออกันมันกัดไงกันพวกซอมบี้กัดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดูดิมืดแล้ว
เข้าไปวันไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมีแสงว่ะ
ที่นี่ที่ไหนวะ
หูยอาวุธเยอะจัด
อุ้ย เอ้า
แล้วทำไมถึงมีอาวุธเยอะขนาดนี้
ก็น่าดิวะ เอาโล่กระดาษมา แล้วให้เราไปไหนอ่ะ ตามทางสีแดงเหรอ
เตรียมทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่มันลานประลองนี่หว่าไอ้เตย
เฮ้ย อย่าบอกว่าให้สู้กับไอ้พวกซอมบี้นะ
ถูกจับมาเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย มึงดูดิ
เฮ้ยแต่ละคนก็โดนว่ะ
ไอ้พวกหัวกล้อง กับหัวลำโพงที่โดนจับมาเหมือนกันเว้ย อย่าบอกนะ
ให้สู้เพื่อมีชีวิตรอดเหรอวะ
เออใช่ มันเป็นเกม
โอ้ยแล้วดูดิเนี่ยพวกติดเชื้อแล้วอะ
คนสุดท้ายจะมีชีวิตรอด
ตายแล้ว
อุ้ยมึงดูดิ
ดูดิโอ้โหกินเลยอย่างนี้เลย
อุ้ย ไรนี่ยังโหดอะเราจะไหวเหรอ
สดๆเลย
อุ้ยอุ้ยมีโล่อยู่นะ
โอ้เจ็บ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 อยู่เด้อเอาแล้วไง
ได้อยู่ เอาแล้วไงแม่งมาแล้วไงเตย
โดดหนีก่อนโดดหนีก่อน
โดดแล้วปักไหม
เอ้ยเอ้ยงงงงงง
เฮ้ยแสงเลยเนี่ยเอ้า
เอา
ตัวอะไรอ่ะ
ผ่านมาได้ไงวะ
ผ่านมิติมาเลยว่ะ เฮ้ยไอ้นี่มองว่ะงงงง
งง งง อะไรวะเนี่ย
หรือจะไฟ
เออพร้อมบวกเอ้ยเอาแล้วว่ะเอ้ยตึงจัดเออตายซะ
อุ้ยอุ้ยแต่ยังโหดอ่ะ ปาด เรียบร้อย
ตายง่ายๆอย่างนี้เลย
ขวานเดียวพร้อมปิด
หุย
เฮ้ย ไอตัวนี้ตัวผ่าจักรวาลว่ะ
อะไรวะเนี่ย
มันมามิตินี้ได้ไงวะ
เฮ้ยมันถามว่ามีตัวโหดกว่านี้หรือเปล่า
เฮ้ย อย่าบอกนะ เดี๋ยว
นี่ไงตัวโหดกว่านี้ก็จัดไป
อ้าว ไอ้พวกนี้ เกินเกินความควบคุมแล้วว่ะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันเปิดอะไรอ่ะ
เฮ้ยประตูมิติประตูไปไหนก็ได้เปล่าไอ้น็อต
ก็น่าดีไว้เตย เฮ้ย มันส่งเรามาที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย มาเอาไอ้นี่ไงที่พวกมันเอาลองไว้อ่ะ
เออ
เฮ้ย ไททันว่ะ มีสัญญาณไททันด้วยอ่ะ
อุ๊ยมีชุดเกราะด้วย
ชุดเกราะเหมือนพวกมันป่ะ
ก็จัดไปเลยอย่าช้านี่ล็อกล็อกล็อก
เฮ้ยกูว่าตอนนี้แบ่งเป็นหลายฝ่ายว่ะ ดูจากทรงอ่ะ
ก็ได้ดิวะเนี่ยต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอดว่ะ
เออ
เอาแล้วไงนี่
อ้าว
มีไอพ่นด้วยเอ้ยนี่กดเหรอมันกดเหรอเอาไอพ่นมา
มันกดผู้บุกรุกไง
ก็ใช่ไง
เฮ้ยแล้วมันเอาไอ้พ่นมาแล้วกลับเข้าไปในจักรวาลเดิมมิติเดิม่ว่ะ
นี มาดิกับ
กลับเข้ามาที่เดิม
เฮ้ย
อุ้ยพวกนี้เอาไอ้ไอ้ตัวผ่านมิติไม่ลงเลยอ่ะ
โคตรโหด เออดูดิ
มึงดูดิ
เฮ้ยเอาแล้วไง
หูใจพวกนี้แม่งไฮเทคพอสมควรเลยว่ะไอ้เตย
ก็น่าดิไว้น็อตดูดิ
เฮ้ยมันเสกอันนี้ให้หายไปเลยเหรอเหมือนทะลุมาอย่างเงี้ยนะ
อุ้ย
เฮ้ย เอาเรื่องจัด
เอาแล้วไงนี่ผ่านแล้วว่ะยังไงไปเลยเปล่า
ฟุบ ผ่านมิติ เข้ามาเลย
รออะไรอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
นี่ไง
หลายจักรวาลเลยนั่นน่ะ
มิติ ดูดิไปไหนก็ได้
มึงดูดิดอม
อุ้ยดูดิ
อุ้ย มันยังมีอีกหลายจักรวาลเลยนะ
ไปทั่วหมดเลยว่ะ
ที่กำลังจะติดเชื้อซอมบี้เลยใช่ไหม
เออเฮ้ยดู
เฮ้ยมันส่งเรามาที่ไหนวะเนี่ย
เอาแล้วไงเฮ้ย
ฟุบประตูปิดแล้วว่ะ
เอส โอเอส
ขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือด่วนเลยมาแล้วอะไรมาก็ไม่รู้
พื้นสั่นอย่างนี้เฮ้ย
นี่โอ้โห
ไททันดิวแมน หัวสว่านติดเชื้อซอมบี้แล้ว
อ้าวชิปแล้ว
แล้วไททันคอกแมนจะเหลืออะไรอะนาฬิกา
โอ้ย
เฮ้ย มีคนจัดการอยู่ ลำแสงสีแดงมาจากไหนวะ
ใครวะเออใครวะ
พวกไหนอะ
อุ้ย
อุ้ย โดนสามทิศเลย
เอาแล้วไง
ตัวอะไรอะ
อุ้ยมาแล้วว่ะโอ้
เอ้า ยู เอฟโอ
ย
เหรอ
อะไรวะคิดว่าไททัน
เฮ้ย ผู้หัวส้วมด้วย
เอาแล้วไงอย่าบอกหัวส้วมจะเป็นคนดีนะจัดการพวกซอมบี้อ่ะ
เฮ้ย ผู้หัวส้วมว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วว่ะ
โอ้โห ไหวปะน่ะ
โคตรโหดอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
อย่าบอกนะว่าจะให้หัวส้วมอ่ะเอา
หรือมันจะจัดการ
เอ้ยนี่อยากกิน
มันร่วมมือกับหัวส้วมเหรอ มันแย่งไปว่ะซอมบี้อ่ะ
เอาแล้วไงเตรียมไส้พุนแน่
อุ้ยดีนะแม่งบิน
โอ้ยดูดิ
หลบสวยอยู่
เอาแล้วไงหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหยกรถได้ด้วย
เฮ้ยยกรถได้ว่ะ แปลว่าแม่งเสริมพลังกายแน่เลยว่ะ
นี่นี่ปลาไฟ เฮ้ย
ก่อนที่มันใส่อ่ะ โอ
นี้่
ย
กินไปเลยอ่าโดน
เอาเดี๋ยว ยู เอฟ โอ ช่วยอยู่
สุดน้ำหน้าเอ้ยเอาจัดการ
หนีไปเหรอ
หนีไปเลยเฮ้ยอย่าบอกนะที่มือมันอะ
ทำไมวะ มันคือพลังอะไรอ่ะ
อุ้ยดูดิ
แต่หลบได้มันเร็วอยู่
ก็ได้ดิวะพลังอะไรวะ
เฮ้ยไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป
ทำไมมันถึงห่วงขนาดนั้นนะแสดงว่าต้องสำคัญแน่เลย
เออดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
อันนี้ไต่ขึ้นไปบนตัวมันอยู่เนี่ย
เฮ้ยเอาแล้วไงระวังระวัง นี่แน่
มาเอาของเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะเฮ้ยชูนิ้วกลาง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลุดแล้ว
อ๋อวางระเบิดเมื่อกี้
นี่แน่อุ้ยเอาแล้วว่ะโหยไส้เกือบหลุด
ทำให้มันปล่อย โอ้ ยมันเอาเกือบถึงตายเลยนะ
ก็ใช่ไงมันจะตายอยู่แล้วแหละ
โอเคกูช่วยอยู่รีบเก็บเลย
เออโอ้โหแตกแล้วเอาเร็วๆเลยให้ไวเลย
โอ้ยวาร์ปได้ตั้งนานว่ะ เฮ้ย
โอ้ปาดเลยปาดโชว์สด
โอ้โหโดนอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยมันมันมันโยนเข้าไปเพื่อเพิ่มพลังเหรอ
ๆนี่ไง
อย่าบอกนะว่าโอ้โห
โอ้ยอาวุธอาวุธ
กูรู้แล้วก็เหมือน G-Man ไงที่ G-Man ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อเอาแล้วไง
อัปเกรด
แล้วตึงด้วยไง
และ มาดิ
แทงแทง
ได้หมดเลยอ่ะโอ้ยคือเหมือนมันสร้างอะไรก็ได้ปะ
มาดิเออปุ้ง
พลังเนี้ย
เฮ้ยเอาแล้วไง
มึงดูดิ โอ้ย ไททันดิวแมนขนาดติดเชื้อซอมบี้ยังไม่ไหวอ่ะ
โคตรตึงอ่ะ
เฮ้ยใครมาอีกอ่ะ
นี่มาแล้วว่ะ
โอ้ยพวกนี้มาแล้วอย่าบอกนะพวกตัววงการอ่ะ
จัดการมันเลย
มึงจำทีวีแมนไอหัวซอมบี้นี้ได้ปะ
จำได้จำได้
ว้าวมุดลงไปแล้ว
นี่ไง หนีไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ดีมากทันเวลา
แล้วไอ้พวกนี้อีก
ไอ้ไอ้พวก
เฮ้ยมาคุยหน่อยวะ
ไอ้พวกนี้มันเพื่อนเราไม่ใช่หรอ
เออว่ะ
นี่ไงพวกเดียวกันเออเออจำได้จำได้นี่ไงเฮ้ยไอ้นี่เหมือนจะติดเชื้อนะเมื่อกี้
ไอหัวส้วมตัวนี้นี่ว่ะจำได้ปะ เฮ้ย
เนี่ย
ไททันอยู่ตรงนี้
ดูดิมีแสงแดงๆอ่ะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ต้องไปช่วยก่อนปะเอ้ย
ว่าแล้วไว้
มันหันปืนใส่หาเราอ่ะ
อ้าวหลอกหลอกเอาตกใจเลยตกใจเลย
อ้าวเอาปืนไป เอออะไรวะ
<laughs> ตกใจ
คายพลังทิ้งว่ะ
เออ ไป
อ๋อแสดงว่าพลังเนี้ยโหดสัตว์
อืมเอาให้หน่อยได้ไหมไม่ให้หรอก
เออ
กูไม่เชื่อมึงหรอก
เฮ้ย
อ่าใครมา
ถ้าโยนไปใส่ที่ใครมันจะเพิ่มพลังได้เหรอวะ
น่าจะโหดอ่ะคนนั้นน่าจะกลายเป็นคนโหดเลยอ่ะเอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว อ้าวจะไปหัวสว่านข้ามมาจากวานนี้ได้ไงอ่ะ
ก็น่าดิวะ
ไปตรวจเช็คดิแม่งติดเชื้อปะวะ
ว่าน่าจะไม่เหลือมาอย่างนี้เอ้ยเอา
เอออ้าวเดี๋ยว เหมือนโดนอะไรสีดำดูดอ่ะ
เออ
ฆ่าตัวตายเลย
อ้าวโอ้ยเอาแล้วไง
เฮ้ยเอาแล้วไงหัวสว่านติดเชื้อซอมบี้
โอ้โหมาอย่างนี้
แล้วมันพร้อมแพร่เชื้อ เฮ้ยเดี๋ยวควันเต็มไปหมดเลย
โอ้สวยละ
เฮ้ยเดี๋ยวมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ
มืดเลยแหละอย่าบอกว่ามองไม่เห็น
เฮ้ยแสงอะไรแดงๆอ่ะ
นี่ไง
อ้าว
อุ้ย
เอ้าเราอยู่ที่ไหนอีกอ่ะ
ประตูไปไหนก็ได้หรือเปล่าอุ้ย
โอ้เดี๋ยว เหมือนภาพหลอนอ่ะ
โอ้โห เออหรือว่ามันสร้างแบบไอ้นี่ไว้ไว้น็อต
เฮ้ย
นี่ไง แบบต้องหนีเออ
เหมือนภาพในจินตนาการเลยไอ้เตยกูหนีดิรออะไรอ่ะวิ่ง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 
ในมิตรงมิติอะไรอย่างเงี้ย หูแล้วดูดิไกลออกไปไกลออกไปอ่ะ
แล้วแม่ง สิ้นสุดเลยไม่มีที่สิ้นสุดเลย
เอาแล้วไงโอ้โห
โอ้แม่งโผล่หมดเลยว่ะไอ้เตย
วิ่งโอ้โหไปเรื่อย
เฮ้ย
ๆไปปึ๊บออกมาละ
เดี๋ยว อ้าว
โอ้
ไม่เพื่อน
โอ้ยเกียมแล้วมั้งน่ะ
เดี๋ยวมันเหมือนภาพในจินตนาการป้าเหมือนหลอนอ่ะ
ก็ใช่ไงมันสร้างภาพหลอนไง นี่ไงเอาแล้วไง
เฮ้ย ผู้หัวกล้องใส่เกาะ เฮ้ยตัวเรานี่หว่าตัวไอ้ดาบคู่ที่โดนจับเมื่อกี้
เออ ก็ใช่ไงเฮ้ยแล้วดูดิ
อ้าวเฮ้ย แล้วทำไมมีตัวเราหลายคนอ่ะ
ก็มันหลอกจนหลอนไปเลยไงเนี่ยมันสร้างภาพหลอนเนี่ย
เฮ้ยแล้วลุมทำร้ายตัวเราเองด้วยนะ
เออแล้วจะหนีออกไปได้ไหมเนี่ยเอ้ยยิงแล้วว่ะ
ยิงเอายิงไม่ได้ด้วยอ่ะ มันคือเหมือนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันเห็นแสงข้างนอกว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เมื่อกี้คือภาพหลอน
เออ
เฮ้ยมันบอกเอาไปแดกอีกดิ
หลบเอ้ยแล้วดูไอ้พวกนี้โดน
อ๋อทุกคนโดนภาพหลอน
อ๋อต้องหนีออกมาให้ได้นี่แน่สมน้ำหน้า
ไอ้สองตัวนั้นอ่ะ เฮ้ยแต่เราหนีออกมาได้ว่ะ
อุ้ยมาแล้วว่ะตัวตึง
วีมาช่วยว่าเอาเรื่องจักรวาลของดาฟักบูม
เอาแล้วไง มาแล้วว่ะ
เฮ้ย ทำไมตัดภาพมาที่นาฬิกาวะ
เฮ้ย
และตัวผ่านมิติมาว่ะ
อย่าบอกว่าหาคนช่วยนะ
อย่าบอกนะว่าไททันนาฬิกา มันขอความช่วยเหลือไว้เตย
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าไททันนาฬิกาเป็นซอมบี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใช่หรออย่างนี้ก็ซวยเลยดิวะ
ตายแน่
เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับไททันนาฬิกากลายเป็นซอมบี้เป็นไงไว้เตย
โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยว่ะไอ้น็อต
แต่มันยังไม่เป็นนะ
ใช่เหรอเมื่อกี้ดูเหมือนมันจะเป็นแล้วนะ
แต่กูว่านะเว้ยถ้ามันยังไม่เป็นอ่ะกูว่ามันโค่นไททันทุกตัวได้แน่
กูว่าน่าจะได้อะ
เออสำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย